ต่อไปพูดถึงอีกตัวหนึ่งก็คือวัสดุสิ้นเปลืองตัวนี้ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่วัสดุสิ้นเปลือง รายการปรุงวัสดุสิ้นเปลือง วัสดุสิ้นเปลืองเราจะรู้ได้ไงว่าใช้ไปเท่าไหร่เนี่ยทำยังไง รู้ว่าใช้วัสดุสิ้นเปลืองไปเท่าไหร่ทำไง
มีอยู่ ลบกับที่เหลือ
เอามีอยู่ลบกับที่เหลือ มีอยู่นั้นประกอบด้วยอะไรบ้าง มีอยู่ มีอยู่ก็ประกอบด้วยต้นปี บวกซื้อเพิ่ม ไอ้ตัวนี้หมายถึง มีอยู่ ใช่ไหมมีอยู่บวกซื้อเพิ่มมีอยู่ ไม่ได้มีอยู่บวกซื้อเพิ่มต้นปีบวกซื้อเพิ่มก็คือมีทั้งหมด แต่อยากจะรู้ใช้ไปก็ต้องหักด้วย คงเหลือ ก็จะกลายเป็น ใช้ไปไอ้ตัวใช้ไปเนี่ยแหละที่เราจำเป็นต้องรู้ เราถึงจะลงบัญชีวัสดุใช้ไปได้ถูกต้องอ่ะผมเพิ่มตั้งโจทย์เลยนะ ต้นปี มีวัสดุ หนึ่งร้อยหน่วยอ่ะหนึ่งร้อยบาท ซื้อเพิ่ม ห้าสิบบาท สิ้นปีเหลือ ยี่สิบบาท โจทย์มีแค่นี้แหละหลักๆของมันต้นปีซื้อเพิ่มเหลือเท่าไหร่ อ่ะใช้สูตรเลย ต้นบวกซื้อหักเหลือดังนั้นก็เป็นแบบนี้เลยได้ไหม ร้อยห้าสิบลบยี่สิบคือร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบก็คือใช้ไป ต้นบวกซื้อหักเหลือ ส่วนที่หายไปคือร้อยสามสิบใช้ไปและใช้ไปลงบัญชีไงตอนสิ้นปี เดบิตวัสดุใช้ไป ใช้ไปเนี่ยบอกถึงบัญชีค่าใช้จ่าย ร้อยสามสิบ และก็เครดิตด้วยวัสดุ ร้อยสามสิบเอาแค่นี้พอ จำหลักให้ได้กันต้นปีบวกซื้อหักคงเหลือ บางทีตอนที่ซื้อในระหว่างปีมีหลายอันก็เอามารวมๆกันเป็นยอดซื้อทั้งสิ้นนะ ส่วนไอ้ต้นปีนั้นก็ต้องดูว่ามัน ต้นปีของปีนี้มันคือปลายปีของปีที่แล้วเราต้องวิเคราะห์ออกด้วยนะต้นปีของปีนี้คือปลายปีปีที่แล้ว